ออกมาแล้วพี่น้องอีกคนหนึ่ง
ไปแล้ววะไปแล้ว
มาร้าน
เราเก่งเลยนะสมองเราเรียนจบอีกเออถูกบ่
ร้านไทยบัดนี้ โอ้ร้านเวียดนามเนาะพี่น้อง
ไอ้จ่อยเรียนหนังสือบ่ได้เฮ็ดงานได้เงิน
ร้านเวียดนามพี่น้องมาเบิ่งร้านต่อไป
ยังไม่มีผักเลยค่ะ
บอกโตนตัวนี้โตนใหญ่พี่น้อง อันนี้บวบวบบ้านเฮาตัวนี้ แต่ว่าโลเท่าไหร่บ่เขียนไว้เลยเพียใหญ่พะนะเพียใหญ่เราบ่มีแนวเอาแล้วว่า
โอ้เอากะทิเด้
กะทิไปไหม
หึ
เอากะทิกะทิเร็วๆ
กะทินี่ได้อยู่ไสล่ะ
อยู่ทางไหนทางพูดกะทิน่ะ
ฮะ
พูนทางพุ่นย่างรอเบิ่งกะทิ
ไม่
นี่พี่น้อง ของร้านร้านเจ๊กร้านจีน
มองทำไมอีกแน่
แนวใดปลาแดกพี่น้องปลาแดกปลาแดกกีฬา
ใส่กะทิ
ทางไหนทางไหนทางไหนทางพุ่น กะทิอยู่ข้างหลัง อันนี้ผักเสียนพี่น้อง
ค่ะผักเสียนมันบ่
ผักเสียนกระป๋อง อันนี้ผักผักขี้เหล็กกระป๋องพะนะ
หึ
ขี้เหล็กกระป๋อง
มีขี้เหล็กกระป๋อง
อืม
มีขี้เหล็กขวด
อืม อันนี้ก็หน่อไม้ขวด หากินแต่แนวจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่นี่หากินยากเบิ่งเอา
ยังบ่ว่า เอางี้บ่อึดแต่ว่าเป็นของตากแห้ง
เออมีแต่ของแห้งของสำเร็จ
ของสำเร็จว่าซี้
อันนี้ผักมาแล้วเดี๋ยวพอกูจะมินก็ปิดเข้ามาเชียวปะ ผักมาแล้วพี่น้อง
ได้แล้วของ
นี่ ผักมาแล้วมาเด้อไผสิซื้อบัดนี้ผักไทยมาแล้ว ลูกพี่ทาผักแล้วมาแล้วบัดนี้ นี่ละร้านเพิ่น ร้านจีนร้านเวียดนามพี่น้อง เข้าร้านอาหารร้านอาหารเวียดนามพี่น้อง เขามาเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังอยู่ในนี้ นั่น ผักกำลังมาพี่น้องถ่าอยู่ ถ่าอยู่พี่น้องว่า ผักสิมายามใด พู้นผู้หนึ่งนั่งกอจออยู่พู้นเลือกเอาหลายๆยายมันได้มาดู อันใดพี่น้อง
เฮ็ดประจาง
เฮ็ดบะจ่างบ่
นี่ใบตองมันมีแนวมัดให้พร้อม
เออเนาะบะจ่างเพิ่นว่า
นี่เอาแต่นะเฮ็ดประจางแล้วเขาก็มาเฮ็ดประจาง
นี่บะจ่างพี่น้องอัน ใบเฮ็ดบะจ่างเพิ่นว่า เอาลูกพี่
ฮะ อืมเนี่ยน่ะ
เอาขนมจีนแห้งมาหมู่เพิ่นเบิ่งแหน่ขนมจีนแห้งนั่นขนมจีนแห้งอยู่แล้ว
ยี่สิบ เออเออก็ไปทายพุ่นจ้ะมันบ่อึดนะ
บ่มันแดด
บ่มันเฮ็ดได้แล้วก็ทายมัน
เออ มันแดดพู้นบ่อึดพู้นบ่อึดบ่อยาก
มันเฮ็ดอยู่เป็นหยัง อันนี้ก็แม่นพุ่นน่ะ
แต่ว่า
อันนี้ก็แม่น
เออแม่นข้าวปุ้นหมดล่ะค่ะ
โบราณของไทย
มาถ่าผักพี่น้องถ่ากอจอแกแจอยู่นั่นพู้นลูกพี่สองลูกพี่ ยืนถ่าผัก
หลายกว่า
ซั่วสิได้เด้อพี่น้อง